วันนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น L5018SP และ L3218SP กุ้งบอกเลยว่าวันนี้ไม่ควรพลาด เพราะเรามีรถเข้าใหม่ เป็นรถสภาพใหม่ ป้ายแดง สภาพสวย สภาพนางฟ้า สภาพสวยถึงสวยมากทั้ง 2 คันเลยนะคะ เราไปเริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L5018SP ปี 66 นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผาน 6 รถสวยใหม่กริบสภาพป้ายแดงขนาดนี้ แต่เราขายแค่ 539,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เข้ามาดูสภาพกันใกล้ ๆนะคะ สีใบดันนะคะ สีเดิมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไปพร้อมกับการ์ดหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนสภาพของยางนะคะ ลูกค้าคันนี้เดิมทั้งคัน สภาพของยาง ยางอยู่ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เป็นยางโอตานิติดคู่ตัวรถมาเลย สีหัวน็อตสีรอยกระทะ ทุกอย่างเดิมหมด เข้ามาดูที่ตัวรถกันใกล้ ๆนะคะ ลูกค้า ตัวรถนะคะ มีรอยมาร์คทุกจุด ทุกอย่างคือสีเดิม ลูกค้าสวยมากสวยขนาดนี้นะคะ ไม่ควรพลาด เข้ามาดูที่สภาพห้องผู้โดยสารนะคะ นี่จ้ะเบาะเป็นเบาะแท้เบาะเดิมจากโรงงาน สีสันนะคะ เข้าไปดูเลยค่ะ ใต้เบาะสีเดิมทั้งหมดยังไม่เคยทำอะไรเลยลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถแบบสวยๆแบบนี้ สภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ 400 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ใหม่มาก ใหม่กริบลูกค้า ไปดูยางหลังกันต่อค่ะ ยางหลังดูเข้ามาใกล้ ๆ ค่ะ ดูยางหลังสภาพยางหลังนะคะ สวยมาก คมกริบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ลูกค้า หาได้ที่ไหนรถสภาพแบบนี้ 539,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นรถที่สวยมากๆ ลูกค้า ไปด้านหลังด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถเข้าไปเลยค่ะ รอยมาร์กมีทุกจุดนะคะ ลูกค้ารอยมาร์กไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยดามนะคะ ลูกค้า สภาพนี้สวยจริงๆ ไม่มีที่ติสวยหมดจด ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สวยนะคะ ลูกค้ายางอีกฝั่งหนึ่งสวยค่ะ ล้อกระทะน็อตทุกอย่างสวยมากลูกค้า ถ้าอยากจะดูคลิปนะคะ เพิ่มเติมดูรูปเพิ่มเติม 0634539224 นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สะดวกเดินทางมาทดสอบระบบนะคะ เข้ามาทดสอบระบบได้เลยที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยอง หรือจะจับจองออนไลน์นะคะวิดีโอคอลมาเท่านั้นนะคะ ลูกค้าวิดีโอคอลผ่านไลน์นะคะวิดีโอคอลกันสดๆ ดูหน้าร้าน ดูว่าคุยกับกุ้งอยู่จริง ดูหน้ากุ้งดูหน้าร้าน ไม่เอาคลิปวิดีโอนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลสำหรับโอนจองออนไลน์นะคะสำหรับโอนจองออนไลน์สามารถทำได้เลยนะคะ ชื่อบัญชีเป็นชื่อร้านพูนเสมอเท่านั้นนะคะ รถคันถัดไปค่ะ L3218SP นะคะสำหรับ L3218SP คันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่น สภาพสวยสภาพใหม่สภาพเดิม เหมือนกันรถปี 300,000แล้วไม่ขายนะคะ 299 ใบดันผ่าน 5 เท่านั้น คันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นดูสภาพรอบๆคันดูกันไปเลยจ้ะลูกค้า สวยมากคันนี้ รถปี 65 เท่านั้นเอ้ยรถปี 65 เท่านั้นนะคะ ราคา 299,000 บาท สภาพยาง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ สภาพยางหน้ายางหลัง ยางเดิมติดคู่ตัวรถมาจากโรงงานทุกจุด รอยมาร์กมีทุกจุดไล่ไปดูทั้งหมด ลูกค้าคะ ถ้าลูกค้ามาเจอคลิปนี้ อยากให้ญาติอยากให้เพื่อนได้รถสวยๆแบบนี้ แต่ตัวเองยังไม่มีเงินซื้อหรือแผนไว้ซื้อปีหน้า แต่ไม่อยากให้เพื่อนพลาด ไม่อยากพลาดรถคันนี้ แนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้นะคะ และกุ้งเน้นย้ำเลยนะคะสำหรับป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพในการโอนจองออนไลน์นะคะ ต้องวิดีโอคอลก่อนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เวลาโอนจะเป็นชื่อบัญชีร้านพูนเสมอเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเท่านั้นจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้กุ้งบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ รถสวยมากๆ ถูกตาต้องใจหลายๆ คนแน่นอน แต่ว่าอย่าลืมโทรมานะคะ 063-4539224 ถ้าถูกใจแล้ว อย่าลืมค่ะ สวัสดีค่ะ